เข้ามาแล้วสี่งวดติดแอดมิสเตอร์บอลเงินเทวดาใครก็อยากได้ปีแปด สิบหก สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มาแล้ว คำเตือน คลิปนี้จัดทำขึ้นเพื่อเป็นสื่อนำเสนอข้อมูลแนวทางสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยเท่านั้น ท่านผู้ชมโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านเลยนะคะ สวัสดีไปยังพี่น้องปองปายสุผู้สุคนค่ะ ที่แวะมาชมแนวทางกับช่องแม่มอญลั้นลาซ่อมผ้าพารวยนะคะ ก่อนจะไปพบกับแนวทางนะคะ ฝากท่านผู้ชมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้แม่มอนด้วยเนาะค่ะ พบกับแนวทางแรกกันเลยนะคะ แนวทางชุดแรกนะคะเป็นของแอดมิสเตอร์บอลเกือบหล่อค่ะท่านผู้ชมสำหรับงวดที่ผ่านมานะคะ เข้ามาแล้วค่ะสี่งวดติดเลยนะคะค่ะงวดที่ผ่านมาเข้าที่ สี่เก้านะคะเป็นสองตัวกลับบนค่ะท่านผู้ชมสำหรับใบที่แม่มอนนำเสนอผ่านไปไม่ว่าคลิปไหนก็ตามค่ะท่านผู้ชมที่มาแรกๆเนาะค่ะเป็นของปลอมและลอกเลียนแบบนะคะของแท้ค่ะแต่ว่าเพื่อนเอามาเปลี่ยนแก้วันที่นะคะท่านผู้ชม หากพี่น้องบ่มักค่ะลืมไปให้หมดนะคะสำหรับแอดมิสเตอร์บอลมาดูชุดแท้ชุดจริงกันเลยค่ะสิบหกเดือนแปด หกห้านะคะถ้าของแท้แอด มิสเตอร์บอลก็ฝากมาบอกว่าเขาจะลงวันที่สิบสามสิงหาคมแบบนี้มาให้ด้วยนะคะท่านผู้ชมลงวันไหนก็จะเขียนวันที่ลงด้วยนะคะกำกับไว้ค่ะกัน กันเขาเอามาปลอมเนาะค่ะพี่น้องเนาะถ้าเบิ่งว่าสิกันสิแก้ได้บ่เนาะค่ะสิบหกเดือนแปด หกห้าชุดสามตัวหนึ่งแปดสาม หนึ่งแปดสี่ หนึ่งแปดห้า หนึ่งเก้าสาม หนึ่งเก้าห้าและหนึ่งศูนย์ห้านะคะชุดสองตัวค่ะ ศูนย์หก หนึ่งหก แปดสาม แปดสี่ เก้าสาม เก้าห้า แปดห้าและศูนย์ห้านะคะ มาตามกันต่อที่แนวทางเงินเทวดาของแท้ปีแปดนะคะท่านผู้ชมงวดที่ผ่านมาค่ะเข้าที่สี่หนึ่งนะคะสี่หนึ่งเป็นสองตัวกลับล่างนะคะส่วนชุดสี่เก้าเพิ่นให้ล่างค่ะพี่น้องแต่ว่าก็หนีไปขึ้นบนนะคะเป็นสองตัวกลับบนเนาะค่ะค่ะงวดใหม่มาแล้วนะคะสิบหกสิงหาคมสอง ห้าหกห้า วิ่งบนที่เลขหกค่ะท่านผู้ชมชุดสามตัวเด่นที่หกแปดสาม สองตัวแปดสาม หกสาม และแปดหกนะคะ ชุดสามตัวรองสี่แปดสาม หกห้าศูนย์ หกสองห้า และเจ็ดเก้าหกนะคะล่างค่ะเด่นที่เลขเจ็ดนะคะชุดสองตัวเด่นเจ็ดหนึ่ง เจ็ดสอง เจ็ดศูนย์ชุดกันบนและล่างหนึ่งหก ห้าศูนย์ ห้าหนึ่ง ห้าสอง และเก้าหกนะคะเงินเทวดาชุดกันนะคะมาบ่อยเดินดีค่ะกันบนและล่างนะคะ ชุดต่อมาค่ะเป็นแนวทางเลขธูปวันพระใหญ่ของไอ้ไข่ให้โชคนะคะหนึ่งเก้าศูนย์นะคะสองตัวเก้าศูนย์ เก้าหนึ่งและหนึ่งศูนย์นะคะ ส่วนเลขท้ายสองตัวนะคะท่านผู้ชม แปดเก้า เก้าหนึ่งและเก้าศูนย์นะคะให้เน้นไปที่เก้าศูนย์ค่ะท่านผู้ชม ชุดตัวเลขเก้าศูนย์ศูนย์เก้านี้นะคะก็มาตรงกับแนวทางเลขซองแดงค่ะงวดวันที่สิบหกสิงหาคมสองห้าหกห้าสั่งวิ่งที่หกตัวเดียวนะคะชุดสามตัวเก้าศูนย์หกและเก้าหนึ่งหกนะคะสองตัวค่ะเก้าศูนย์ ศูนย์หก หนึ่งหก สามหกและหนึ่งแปดนะคะ ต่อกันที่แนวทางชุดนี้ค่ะมาใหม่นะคะท่านผู้ชมเป็นแนวทางของแอดขวัญตานะคะงวดที่ผ่านมานะคะให้ล่างที่เลขสี่ค่ะให้สี่หนึ่งหนึ่งสี่นะคะมาตรงๆเลยค่ะงวดใหม่สิบหกสิงหาคมให้ล่างเด่นที่เลขศูนย์นะคะชุดสองตัวคือหนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่งนะคะ มาต่อกันที่แนวทางชุดเน้นของแอดลุงนินค่ะชุดบนนะคะให้เลขสี่นะคะชุดสามตัวหกสองสี่เน้นที่สองสี่นะคะและก็หกสี่ค่ะท่านผู้ชมส่วนล่างนะคะให้เด่นที่เลขหนึ่ง หนึ่งสามเป็นชุดเน้นล่างนะคะและก็สองสามนะคะ มาต่อกันที่แนวทางเลขธูปปู่นิลการของอาจารย์ไม้เอกเลขนาคานะคะท่านผู้ชมซึ่งค่ะมีชุดตัวเลขให้ทั้งออมสินธกสและรัฐบาลไทยด้วยเลยนะคะสิบหกสิงหาคมหกห้านะคะแปดหกศูนย์และแปดเก้าศูนย์นะคะตัดเล่นตามดวงนะคะท่านผู้ชม ชุดต่อมาค่ะเป็นเลขเน้นของแอดจุ๋มนะคะโพสต์ให้วันที่สิบสามเดือนแปดหกห้านะคะรัฐบาลไทยสองเก้าเก้านะคะสองตัวเก้าเก้าและศูนย์สี่นะคะ แนวทางชุดต่อมาค่ะอำลาผ่าจากกันเนาะค่ะพี่น้องในคลิปนี้ด้วยแนวทางเลขตารางของอาจารย์หนุ่มสกลนะคะท่านผู้ชมงวดที่ผ่านมาค่ะมาครบนะคะห้าเก้าสี่นะคะสี่หนึ่งก็มาค่ะพี่น้องสำหรับแนวทางเลขตารางของแอดหนุ่มสกลนี้ก็เข้ามาแล้วหลายงวดติดนะคะว่างเว้นไปหนึ่งงวดนะคะท่านผู้ชมสำหรับงวดนี้นะคะมีเลขห้าเลขหกเลขเก้าเลขศูนย์เลขหนึ่งเลขสามและเลขสองนะคะสามารถจับวินได้เลยนะคะท่านผู้ชม ตามดวงเนาะค่ะพี่น้องเนาะคันดวงดีอาร์ตอิโปเชะสามตัวตรงก็ได้นะคะท่านผู้ชมค่ะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกสำนักทุกอาจารย์ที่เอื้อเฟื้อข้อมูลแนวทางนะคะขอบคุณท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านค่ะที่เข้ามารับชมและรับฟังนะคะผิดพลาดประการใดแม่มอนกราบขออภัยค่ะท่านผู้ชมเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ